โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมหมูนะครับ คลิปนี้ผมมีไอเดียในการทำคลิปแนว Pre wedding นะครับ ก็คือคลิปแต่งงานเนาะ ก็จะเป็นการถ่ายคลิปจริงๆเลย แล้วก็เอามาทำ Visual Effect อันดับแรกนะครับ ก็คือผมก็ถ่ายคลิป footage มาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะประมาณนี้ ซึ่งในการถ่ายคลิปเนี้ยผมก็จะมีเจ้าตัวเนี้ยแผ่นสี่เหลี่ยมเป็นกระดาษนะครับ สีขาวเล็กๆ ซึ่งผมลงทุนไป 20 บาทเอง เป็นกระดาษแผ่นใหญ่แล้วกระดาษปอนเนี่ยแข็งๆ แล้วก็เอามา mark เป็นจุดกากบาทเนี่ยครับหลายๆจุดเนาะ ซึ่งเอาไว้สำหรับการทำ track motion นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน After Effects กันนะครับไปโอเคครับ เมื่อเราเข้าเจ้าตัวโปรแกรม After Effects เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะดึงเจ้าตัว footage เนี่ยลากมาที่เจ้าตัว Composition เลย ปั๊บ มันจะเป็นการ set Auto Composition ตาม footage เรานะครับ จากนั้นผมจะเลือกระยะเวลานะครับ ซึ่งตอนนี้คลิปของผมมันประมาณ 10 วิมันนานไปเนาะ เราจะเอาแค่ 5 วิ ผมก็จะกด N มันจะ crop แบบนี้เลย แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือก Trim Crop to Work Area เลย จากนั้นนะครับ เราจะเอาเจ้าตัว footage ของเราไป track ในโปรแกรม Moksha นะครับ วิธีการนะครับก็คลิกที่ footage นะครับ แล้วก็ไปที่ Animation แล้วก็ Track in Moksha AE นะครับ มันจะเป็นการเปิดโปรแกรม Moksha ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับ ผมก็กดโอเคไปเลย แล้วก็มาที่เฟรมแรกเลยนะครับ เราจะ track ตั้งแต่เฟรมแรกเลย เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ตัว X ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ mark เลย mark แบบว่าให้มันอยู่แบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ให้มันครอบเจ้าตัวที่เราทำจุด mark เป็นกากบาทไว้ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มาใช้ตัวนี้นะครับ ตัวสเกลตัวนี้นะครับ ให้วางเป็นตำแหน่งแบบตามรูปแบบของกระดาษเราเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้กดที่ perspective ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้สัก100 ก็ได้ครับ แล้วก็กด track เลยครับ auto track เลย แล้วก็รอนะครับ โอเคครับ เมื่อเรา track เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาที่ตรงนี้เลยนะครับ export tracking data นะครับ ให้เลือกอันแรกนะครับ After Effects Corner Pin นะครับ อันแรกนะครับ แล้วก็ Copy to Clipboard เลยครับ แล้วก็พับมาที่เจ้าตัว After Effects นะครับ ให้เราสร้าง Solid ขึ้นมาอันนึงก่อนนะครับ เพื่อที่จะรับค่า track นะครับพอเราสร้างเสร็จใช่ไหมครับ ให้เรากด Ctrl V เลยครับ เพื่อทำการวางนะครับ เราจะได้แบบนี้ โอเคครับ น่าจะใช้ได้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะดึงเจ้าตัวรูปภาพนะครับ ก็คือรูปแต่งงานเนาะ เอาเข้ามาที่เจ้าตัว After Effects เลย แล้วก็ดึงมา โอเคครับ จากนั้นนะครับให้มาที่เจ้าตัว Solid นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับให้คลิกขวานะครับ แล้วก็ Pre-compose นะครับ ให้เลือก Leave all attribute นะครับ อันแรกนะครับ ปั๊บ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นมันจะเป็นหน้า Solid แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอารูปนะครับที่เราโหลดมานะครับ รูปงานแต่งงานนะครับ เอามาไว้แทนเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิด Solid สีขาวออกไปเลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะตั้ง keyframe ให้มันหน่อยนะครับ แบบนี้ละกัน ผมก็จะขยายแบบนี้ อันนี้คือการทำลูกเล่นนะครับ แบบซูมออกอะไรประมาณเนี้ย เอ้ยซูมเข้า โอเค แล้วก็มาดูที่ Composition หลักนะครับ แล้วก็ Play เลยครับ โอเคครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะแต่งเจ้าตัว คลิปของเราหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัว Light Leak เข้ามาช่วยนะครับ ก็วิธีการหา Light Leak นะครับ ก็เข้า Google Chrome เลยครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Light Leak นะครับ มันก็จะมี หลายๆรูปแบบเนาะ ก็แล้วแต่เราชอบแบบไหนแล้วก็โหลดแบบนั้นมาเลยนะครับ โอเค เมื่อเราโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดึงเจ้าตัว Light Leak เข้ามาไว้ที่เจ้าตัว After Effects เลยครับ โอเค แล้วก็ดึงมาไว้ที่ layer ด้านบนสุดนะครับ แล้วก็ขยายแบบนี้เลย แล้วก็มาที่เฟรมแรกนะครับ แล้วก็ขยับมันนะครับ เราจะไม่เอาช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกมันขึ้น แบบนี้เราก็ไม่เอาเนาะ แล้วก็ขยับ โอเค จากนั้นให้เรากดที่สวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับ Blending Mode นะครับ ให้เป็นสกรีน เราก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ลอง play ดูนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไอเดียการทำคลิปแต่งงานของผมนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ในส่วนของ Light Leak นะครับ เราสามารถทำที่โปรแกรม Premiere Pro ก็ได้นะครับ หลังจากที่เราทำเอฟเฟกต์บน After Effects เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำใน Premiere Pro ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงประมาณนี้เนาะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ